ว่า บรรดา ว่าที่สสลำดับ 2 คุณชัยวัฒน์ไกลเลิก 3 คุณโปรดปรานโต๊ะลาหนี 4 คุณพงศักดิ์เรือนเงิน ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้มีหลายคนมาดูถูกพรรคผม ผมบอกแล้วว่าอย่าดูถูก บางคนบอกชูวิทย์เป็นสีสัน วันที่3ที่ผ่านมาก็รู้แล้วว่าใครสีสัน พรรคผมอีก1,000 กว่าคะแนนได้1 ล้าน ทุกๆจังหวัดผมมีคะแนนหมด เชียงราย10,000 กว่าสุราษฎร์นครไปยันปัตตานีสงขลาอุบลอุดรมีทุกจังหวัดครับแม้กระทั่งสมุยก็มี ผมขอเรียนให้ทราบว่าบรรดา ว่าที่สสของผมพรรครักประเทศไทย คุณชัยวัฒน์ จบปริญญาโท ที่นิด้า คุณโปรดปราน จบปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณพงศักดิ์จบวิศวกร วิศวกรรมศาสตร์ ผมถามว่าคนอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ท่านดูถูก จะต้องไปเอาที่ชูไม้ชูมือที่เมื่อกี้นี้เมื่อวานนี้ วานซืนนี้ คุณชัยวัฒน์ก็อยู่ใน แวดวงการเมืองมาพอสมควร คุณโปรดปรานเป็นลูกอดีตประธานอิสลามจังหวัดพัทลุง คุณพงศักดิ์ ทำหน้าที่รับผิดชอบ เรื่องของวิศวกรรมไฟฟ้า มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ตลอด คนอย่างนี้เหรอครับที่ท่านดูถูก วันนี้ผมเลยขอเปิดตัวผมเห็นเขาชูไม้ชูมือผมนี่อยากเหลือเกิน ตอนที่เปิดตัวพรรคผมก็จับมือกับโมโตโมโต้ วันนี้เห็นเขาชูไม้ชูมือผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตมาข้างนอกนี้ เอาตรงนี้ได้ไหมเอาตรงนี้ไหม ตรงนี้นะผมขอชูไม้ชูมือบ้าง เอาหรือไม่ถนัดขอเถิบไปหน่อยขอจะข้ามเถิบไปหน่อย เถิบไปหน่อยโอเคเอาให้ชัดๆตรงนี้นะอ่ะเถิบมาหน่อยนะ อ่ะผมขอชูไม้ชูมือบ้างก็ครั้งนี้ ผมขอเป็นฝ่ายค้านแน่นอนไม่มีเสียใจอ่ะมาด้วยนะโมโตโมโต ตั้งใจ แล้วก็ตั้งใจมาเป็นฝ่ายค้าน วิสัยทัศน์ผมเนี่ยเกิน 2020 เพราะว่านี่คือ คนรุ่นใหม่ คนหนุ่ม คนที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองจริงๆ ส่วนคนที่เลยไปแล้วอายุเลยแล้ว ก็ นี่ครับ ตอนนี้ เห็นชูไม้ชูมือเนี่ยผมก็อยากชูบ้าง ฝ่ายค้านครับแน่นอน โอเค เอาละครับวันนี้ผม เมื่อเปิดตัวแล้วก็แล้วแต่สื่อมวลชนนะครับที่จะสัมภาษณ์ ผมขอไปประเด็นถัดไป ประเด็นถัดไปที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องภารกิจเร่งด่วน ภารกิจเร่งด่วน ของฝ่ายค้าน ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าทุกครั้ง เราจะรอชุดครม.ชุดนี้ออกมา ในขณะนี้มีการวิ่งเต้น กันอย่างหนัก เพื่ออยากจะได้รัฐมนตรีผมขอเตือนพรรคเพื่อไทยไว้ ว่าอย่ากระทำการเหมือนพรรคไทยรักไทยในอดีตเช่น ทำผลประโยชน์ทับซ้อนเอาพรรคพวกนายทุน มาเป็นรัฐมนตรี หลังๆนี่หนักๆถึงขนาดเอาลูกเอาเมียเอาผัวมาเป็นตัวแทนเข้าไปเป็นรัฐมนตรีอย่าได้กระทำ ถ้าครั้งนี้กระทำผมจะออกโจมตีโดยทันทีเหตุผลเพราะว่า ถ้าคุณเป็นลูกเป็นเมียเป็นผัวรับมรดกคุณก็ไปดูแลบริษัทคุณละกัน อย่ามาบริหารประเทศชาติเพราะประเทศชาติเป็นของประชาชนคนไทย รัฐมนตรีแต่ละคนต้องมีประสบการณ์ต้องมีความสามารถเฉพาะทางเหตุผลก็แม้แต่บริษัทเล็กๆคุณรับสมัครคนคุณยังต้องดูประสบการณ์ดูคุณสมบัติดูการศึกษาเขาเลยไม่ใช่หรือครับ แล้วตำแหน่งรัฐมนตรี คุณปูจะไม่ดูเหรอว่าประสบการณ์อะไร บางคนเป็นแอร์โฮสเตสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีมันไม่ได้เกี่ยวกันมันไม่ใช่มาเป็นเพราะเป็นผัวเป็นเมียใครมันไม่เกี่ยวกับประเทศชาติถ้าคุณไปดูแลครอบครัวคุณละกันไปดูแลบริษัทคุณละกัน ถ้าคุณจัดวางตำแหน่งไม่เหมาะสมผมจำเป็นต้องทำงานเพราะขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์เขาเงียบหงอย ชูวิทย์จะต้องรับผิดชอบแทน วันนี้คุณจัดครม.ผมก็ต้องดูคุณสมบัติคุณก่อนว่าคุณสมบัติคุณได้ไหม เสร็จแล้วประการที่สอง probation ผมให้ระยะเวลาทดลองงานเอกชนเขากฎหมายแรงงานให้120วันผมให้คุณ180วัน ให้คุณ180วันหรือ6เดือน6เดือนทำงานดีไม่ดีอ้าวเรามาว่ากันภายใน6เดือนนี้ผมจะจับจ้องคุณ อันแรกนี่คุณสมบัติแล้วนะอันที่สองเราเวลาก็ให้อันที่สามพรรคที่ชอบนักชอบหนาชอบต่อเนื่องงานมันจะได้สานต่อไอ้นั่นให้เดือนเดียว ไอ้นั่นให้เดือนเดียว ยกตัวอย่างรับผิดชอบกระทรวงเกษตรแล้วต่อมาก็เอาเกษตรอีกให้30วันเพราะงานต่อเนื่องอยู่แล้ว ดังนั้น30วันนี้ข้าวต้องราคาดี อย่าถูกผู้รับ อย่าถูกลงสีอย่าถูกผู้ส่งออกกดราคาข้าวแล้วชาวนาราคาข้าวไปขายได้แค่ 7,000 รัฐบาลบอกจำนำต้องจำนำรัฐบาลบอกปริญญาตรี 15,000 ต้อง 15,000 รัฐบาลบอกจะแจกแท็บเล็ตต้องแจกแท็บเล็ต รัฐบาลบอกจะขึ้น300 บาทรัฐบาลบอกจะลดภาษี 30% เหลือ 23% ภาษีนิติบุคคลจะต้องกระทำโดยด่วนไม่ทำก็ต้องมีการแผนออกมาเสียก่อน ภายใน6 เดือนนี้รัฐมนตรีแต่ละคนอย่าเพิ่งแย่งกัน อย่าเพิ่งแย่งกันขอให้คุณมั่นใจผมในฐานะเป็นฝ่ายค้านมิติใหม่ข้อที่4หากคุณทำดี ผมยกมือไหว้ ยกมือไหว้สนับสนุนคุณคุณไม่ต้องห่วงผมไม่ใช่จะมาขัดแย้งเพราะผมฝ่ายค้านถาวร ฝ่ายค้านถาวรครับ สมัยหน้าผมก็ไม่ได้เอาตัวเองไปเป็นรัฐบาลและไปต่อว่าคุณ ผมยังยืนหยัดเป็นฝ่ายค้านให้ประชาชนเต็มสมัย ครั้งหน้าถ้าเกิด ประชาธิปัตย์ไปเป็นรัฐบาล ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ ผมจำเป็นต้องกระทำอย่างนี้เพราะผมเห็นว่าพรรคการเมืองบางพรรคไม่มีสถานะเป็นพรรค มีความประสงค์จะไปลงทุน มีความประสงค์จะไปหากินแล้วก็เอาเงินกลับมาเป็นการเลือกตั้งอีกดังนั้นครั้งนี้ผมไม่ปล่อย ผมเคยเตือนแล้วว่าอย่าปล่อยชูวิทย์หลุดเข้ามาวันนี้ผมหลุดเข้ามา4 คน ผมเริ่มงานทันทีคุณมีภารกิจรัฐบาลผมมีภารกิจฝ่ายค้านต่างคนต่างทำคุณทำดีผมส่งเสริมคุณทำไม่ดีตั้งแต่ตั้งรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณสมบัติผมเอาทันที ไอ้คนนี้ใครเป็นลูกใครคนบางคนบอกจะเกษียณแล้วขอลูกเป็นรัฐมนตรีแทนมันเป็นได้ยังไงเฮ้ยนี่มันบ้านเมืองนี่มันประเทศชาตินี่มันรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้จัดการ บริษัท เพราะฉะนั้นคุณคิดผิดแล้วถ้าลูกคุณมีความสามารถก็มาทำแต่ผมขอถามหน่อยว่าความสามารถอะไรมี background ยังไงเก่งอะไรมา ขอส่งสัญญาณเตือน วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เขายัง หาหัวไม่ได้ ผมจำเป็นต้องออกมาออกหน้าออกก่อน ส่วนพรรคอีกพรรคหนึ่งเขาก็ผิดหวัง ไม่ได้เป็นรัฐบาล วันนี้มีพรรครักประเทศไทยและพวกกับผม4 คนเท่านั้น ที่จะทำงานให้กับประเทศชาติในฐานะฝ่ายค้าน ดังนั้นผมจะทำเต็มที่ ผมให้เวลาด้วยอย่างที่เรียนได้ทราบ มีคุณสมบัติมีระยะเวลา แล้วผมก็จะสนับสนุนคุณถ้าคุณทำดีนโยบายต่างๆที่คุณบอกมากลางสายฝน ต้องทำไม่ทำไม่ได้ คุณลดราคาน้ำมันวันนั้นไม่ใช่ราคาน้ำมันอย่างเดียวมีอื่นๆด้วยเสร็จแล้วจะต้องชี้แจงอีกว่าคุณยกเลิกกองทุนน้ำมันราคาน้ำมันลดทันทีเสร็จแล้วต่อไปก๊าซหุงต้ม แก๊ส NGV สิ่งต่างๆที่จะขึ้นมาข้างหลังนี้ว่ายังไง ข้อที่2หมูเห็ดเป็ดไก่ค่าครองชีพที่แพงขึ้นว่ายังไง ไก่กิโลละ100ว่ายังไงถ้าคุณขึ้นเป็นค่าแรง300 บาทแล้ว ค่าไก่ค่าอาหารจะขึ้นไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่าต้องตอบเพราะว่านายทุนมันจ้องจะขึ้นอยู่แล้วคุณขึ้นค่าแรง300 บาทนายทุนมันจ้องนายทุนบางคนส่งไก่ไปเมืองนอกแท้ๆแต่เมืองไทยกินไก่แพงกว่าที่ส่งออกไปเมืองนอก ผมขออนุญาตพูดเพียงเท่านี้และผมอยากจะให้ไปดู เขาจัด บุฟเฟ่เขาจัดครม.
ขอโทษค่ะ นั่นหมายถึงว่าพลตรีสนั่นเนี่ยจะให้ลูกชายเนี่ยลงมาเป็นรัฐมนตรีแทนคือตัวเองไม่รับ นั่นก็คือหมายถึงว่าในประเด็นนี้คือจะตรวจสอบหมดใช่ไหม
ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ไม่เหมาะสม
คุณมีความสามารถอะไรคุณมีคุณสมบัติอะไรคุณถึงจะส่งลูกคุณขึ้นมาเป็น ตัวเสนันผมไม่ว่า ท่านมีความรู้ความสามารถแต่ท่านจู่ๆเอาลูกขึ้นมาเอ๊ะท่านคิดอะไรเนี่ย ขอโทษทีนะนี่ประเทศไทยไม่ใช่บริษัทจำกัด ผมพูดผิดไม่ผิดนะ ถูกไม่ถูกก็นี่มันบริษัทประเทศไทยเหรอมันไม่ใช่นี่คุณจะได้ไปส่งลูกส่งหลานขึ้นมาเที่ยวนี้เรียงหน้ากันออกมาผมจะเรียงหน้าพูดและจะฟ้องประชาชนว่าถ้าคุณทำอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติประชาชนโดยเฉพาะคุณปูในฐานะหัวหน้าครม.ชุดนี้ถ้าเอาคนไม่มีความรู้ความสามารถแล้ววันหลังมาอ้างบอกว่า ไม่ใช่พรรคของกูเป็นพรรคร่วมก็ในเมื่อคุณชวนทุกๆคนมาเองทุกๆพรรคคุณเป็นคนชวนเข้ามาคุณต้องรับผิดชอบรวมไปถึงไอ้พรรคเล็กสุด1คนที่เข้าวันนี้ด้วย ต้องรับผิดชอบหมดฮะ
ค่ะ
ดังนั้น ห้ามพูดว่า เป็นพรรคร่วมไม่เกี่ยว รับผิดชอบหมดทุกคนเนื่องจากคุณเป็นคนพาเข้ามาเอง
จากการดูหน้าตาค่ะโผครม.ที่ออกตามสื่อต่างๆเนี่ยมีคนไหนที่หมายถึงว่าดูรวมๆแล้วโอเคไหมคะณขณะนี้
ดูรวมๆแล้วเดี๋ยวผมไปจะพาไปดูตรงนั้น มีประเด็นอื่นมีอีกไหมครับ